นั่นน่ะสิเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตกับดาวมาก่อนเนาะเราค่อยสั่งทีเดียวเลย
ดาวก็มาช้ามาก
ฉันชอบบรรยากาศร้านนี้อะแก
อืม เย็นเลยนะ
อืม
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
แหม เวลาทำอะไรพี่โอ๊ตไม่ได้จริงๆเลยนะคะดูสิยังหล่อเหมือนเดิมเลยค่ะ
จริงด้วยแก ทั้งหล่อทั้งน่ารักดูอบอุ่น
เห็นแล้ว อยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆเลยอะแก ให้มันเบาหน่อยไอ้แปม
แหม ก็พี่โอ๊ตดูอบอุ่นซะขนาดนี้ซบนิดซบหน่อยทำเป็นห่วงไม่ได้
เออ เอาล่ะคือหิวแล้วอะเราสั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ เออน้องคะสั่งอาหารหน่อยค่ะ เออพี่โอ๊ตดาวเชิญนั่งก่อนสิคะ
ไม่ต้องมาจับ
เออ เชิญนั่งค่ะพี่โอ๊ต
ยำหมูยอ ไม่ใส่หัวหอม กินเยอะๆนะช่วงนี้ผอมไปละ
แหม อิจฉาดาวจังเลยนะคะ อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างจัง
น้องแปมก็กินเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่โอ๊ต
น้องนาด้วยนะครับกินเยอะๆ
ขอบคุณค่ะพี่โอ๊ตแหมพี่โอ๊ตเนี่ยทั้งหล่อทั้งสุภาพอบอุ่นอบอุ่นนะคะ ไม่เหมือนแฟนฉันเลย
<coughs> นะ แล้วแฟนแกไม่มาด้วยเหรอ
โอ้ย ขานั้นนะนะแปลกมนุษย์โผล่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 มามาหายหายอะแก ทุกวันเนี้ยนะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแฟนหรือคนคุยดี
แกก็ใจเย็นก่อนสินะไม่ต้องรีบตัดสินใจหรอกคบกันไปก่อนดูนิสัยกันไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนหรอก
จ้าแกไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก อย่างฉันเนี่ยนะถ้าไม่มั่นใจอ่ะมันไม่ได้แอมฉันหรอก
จ้าน้องนาคนสวย
เอาแน่นอนสิคนสวยเลือกได้อ่ะ ว่าแต่แกเหอะทุกวันนี้ยังหาแฟนไม่ได้เลยนี่
อ๋อพูดอะไรคะแฟนฉันนั่งอยู่ตรงนี้ไงคะ กินข้าวกันดีกว่าป่ะ โอ้ยนี่น่ากินมาก
ว่า
นี่น่ากินมาก
ดาว นี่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 ฉันรู้ว่าแกชอบกินนะกินเยอะนะ กินข้าวกันเลยค่ะพี่โอ๊ต ไปแก พี่โอ๊ตขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้ อิ่มจังตังอยู่ครบ
พี่โอ๊ตทั้งน่ารักแถมยังใจดีอีกนะคะ วาสนาผู้ใดเนาะ
เบาได้เบานะยายแปม แกนี่มันหลายรอบอะนะ
งั้นเรากลับกันเลยไหม
พี่โอ๊ตคะเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย พี่โอ๊ตค่ะรอแบมอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่กับดาวไปรอหน้าร้านนะ
ค่ะที่รักของแปม
ไปเถอะไป ไปเร็วจะไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่หรอ
รอแปมนะคะ
เร็ว
เชิญเราที่รักของพี่ไปเถอะ
เลิกงอนได้แล้วจะงอนอะไรนักหนาเนี่ย
ดาว ไอ้นี่มันเป็นใคร
คอมคุณมาที่ได้ไงอ่ะ
ถึงว่าโทรไปไม่รับไลน์ไปไม่อ่านที่แท้ก็แอบมาอยู่กับชู้เอง นี่แก กล้าไปชู้กับเมียฉันเหรอ
ชู้เหรอ ดาวไอเวรนี่เป็นใครเนี่ย
ดาว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คอม นี่คุณมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
นา นี่แกรู้จักมันด้วยเหรอ
รู้สิ ก็ผู้ชายคนนี้ไงที่ฉันบอกว่าเป็นแฟนฉันอะ
แฟนแก
ใช่
สวยแล้วดูรู้จักกันด้วยเหรอ
ไอหมอนี่เนี่ยแหละที่ฉันเล่าให้พวกแกฟังว่ามันตามมาจีบฉันอะ
ฮะ จีบแก
อืม
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ย
ไอ้เลว แกคบกับฉันอยู่แล้วอ่ะแกยังกล้าไปจีบเพื่อนฉันอีกเหรอฮะฮะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หยุด แกตบฉันเตะ ไอ้สันดานหมา มีแฟนอยู่แล้วเสือกมาตามจีบน้องสาวฉันอีก
ฮะ น้องสาว
ก็ใช่ไง
ไปเลยนะ แกกลับไปเอาผ้าถุงแม่แกมาใส่เลยไอ้หน้าตัวเมียอีผู้ชายหมาหมาแบบแกเนี่ย ฉันไม่เอามาทำพันให้เสียของของฉันหรอก ไปเลยนะ และอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก อีกแล้ว
และอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกมายุ่งกับน้องสาวฉันอีก ไม่งั้นรอบหน้าแกเจอหนักกว่านี้แน่ ไม่เป็นไรนะนา ผู้ชายดีๆมีอีกเยอะ อย่าไปเสียดายผู้ชายหมาๆแบบนี้เลย
ค่ะพี่โอ๊ต ฉันไม่เสียใจกับผู้ชายพันนี้หรอกค่ะ
ดีละ จะคบกับใครก็ต้องศึกษานิสัยใจคอให้ดีๆซะก่อน ผู้ชายถ้าเขารักเราจริง เขาจะแคร์เรา ไปไหนมาไหนเขาจะไม่โกหกปิดบังเรา เขาจะบอกเราทุกอย่าง เขาจะไม่ลงไม้ลงมือกับเรา และที่สำคัญ เขาจะไม่เจ้าชู้นอกใจเด็ดขาด
โอ้ย สามีในฝันชัดๆเลยอะ
<coughs> เบาได้เบานะยายแปมทั้งวันแล้วนะแก
โอ้ยแกก็ทั้งวันเหมือนกันนั่นแหละ ห่วงอะไรนักหนาพี่ชายตัวเองเนี่ย
เอ้าก็นี่พี่ชายสุดที่รักของฉันจะไม่ห่วงได้ไง
นี่ พี่จะขายไม่ออกเพราะเธอนี่แหละยายดาว
ไม่รู้แหละถ้าดาวยังไม่มีผัวนะพี่ก็อย่าหวังเลยว่าจะมีแฟน
สงสัยฉันต้องรีบหาแฟนให้แกแล้วแหละ พี่ชายแกจะได้มีเมียสักที งั้นเดี๋ยวฉันหาให้เอาไหม
โอ้ยหายตัวเองก่อนเถอะ
แหม
รอหน่อยนะแปม
ได้ค่ะ